จังหวัดนราธิวาส โดยนายสิทธิชัยศักดาผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสมีนโยบายด้านการยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์เพื่อการพัฒนาด้านอาชีพด้านเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสดำเนินการขับเคลื่อนโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ OTOP และวิสาหกิจชุมชนโดยเครือข่ายองค์ความรู้หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์และคณะกรรมการอำนวยการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ในกิจกรรมพัฒนามาตรฐานผลิตภัณฑ์ภายใต้แผนปฏิบัติการงบพัฒนาจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมอบหมายนายไกรสรวิสิทธิ์วงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานอำนวยการโครงการและมอบหมายสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนราธิวาสทำหน้าที่เลขานุการคณะทำงานติดตามประเมินผลเพื่อรับรองมาตรฐานฮาลาลโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ หนึ่ง ยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสโดยมีตัวชี้วัดของโครงการคือการรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ฮาลาลจำนวน ยี่สิบ ผลิตภัณฑ์ สอง สร้างการมีส่วนร่วมระหว่างหน่วยงานโดยการบูรณาการการทำงานร่วมกันในการสนับสนุนส่งเสริมมาตรฐานฮาลาล สาม เพิ่มช่องทางการจำหน่ายแก่ผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP และวิสาหกิจชุมชนในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสโดยดำเนินการจัดประชุมเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในการขับเคลื่อนโครงการแก่คณะติดตามประเมินผลฮาลาล ประชุมสรุปผลการติดตามประเมินผลจากการลงพื้นที่ครั้งที่หนึ่งเพื่อกลั่นกรองกลุ่มเป้าหมายในการให้มาตรฐานฮาลาล ประชุมสรุปผลการดำเนินงานโครงการเพื่อรับรองมาตรฐานฮาลาลกลุ่มเป้าหมายที่สมัครเข้าร่วมโครงการประกอบด้วย ผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP และวิสาหกิจชุมชนจำนวน สามสิบสี่ กลุ่ม ห้าสิบสาม ผลิตภัณฑ์มีผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP และวิสาหกิจชุมชนที่ผ่านการรับรองมาตรฐานฮาลาลจำนวน สิบเจ็ด กลุ่ม สามสิบหก ผลิตภัณฑ์คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยแปดสิบ ของเป้าหมายโครงการดังนี้ อำเภอเมืองนราธิวาส บริษัทยอดรังนกทองคำ เก้าเก้าเก้า จำกัด จำนวน หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ คือ รังนก ศูนย์วิสาหกิจชุมชนแปรรูปมะพร้าวบ้านทอนอามาน จำนวน หก ผลิตภัณฑ์ คือ ชุดข้าวยำ แชมพูสมุนไพรดอกอัญชัน แชมพูมะกรูด สบู่เปลือกมังคุดผสมน้ำผึ้ง น้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์ มะพร้าวคั่ว อำเภอเจาะไอร้อง กลุ่มมิงทุเรียนกวน จำนวน หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ คือ มังคุดกวน กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านโคก จำนวน สอง ผลิตภัณฑ์ คือ ขนมปังพิซซ่า และโรตีกรอบ อำเภอตากใบ กลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์บ้านโคกมะเฟือง จำนวน หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ คือ ไข่เค็ม อำเภอยี่งอ น้ำปลาหวานนูซาน จำนวน สาม ผลิตภัณฑ์ คือ น้ำปลาหวานรสหวาน น้ำปลาหวานรสดั้งเดิม น้ำปลาหวานรสเผ็ด อำเภอระแงะ กลุ่มแปรรูปผลผลิตด้านการเกษตรบ้านจุฬาภรณ์พัฒนา ห้า จำนวน เจ็ด ผลิตภัณฑ์ คือ ครองแครง ขาไก่ โดนัท เงาะอบแห้ง ถั่วลิสงเคลือบโอวัลติน ถั่วลิสงกรอบเค็ม สับปะรดกวน กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านร่อนพัฒนาจำนวน สาม ผลิตภัณฑ์ คือ ชาส้มแขก ส้มแขกกวน ส้มแขกสามรส กลุ่มน้ำมันนวดสมุนไพรสกัดเย็น จำนวน หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ คือ น้ำมันนวดสมุนไพรสกัดเย็น อำเภอรือเสาะ กลุ่มปั้นสิบไส้ปลา จำนวน หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ คือ ปั้นสิบไส้ปลา กลุ่มบีบี ขนมไข่ จำนวน หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ คือ ขนมไข่ อำเภอแว้ง กลุ่มชาเจ๊เม จำนวน หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ คือ ชาเจ๊เม กลุ่มสตรีควรกาแม จำนวน หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ คือ น้ำพริกสมุนไพร อำเภอสุขิริน กลุ่มแม่บ้านไอตีมุง จำนวน หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ คือ ผลิตภัณฑ์กล้วยฉาบ กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านลีลานนท์ จำนวน สาม ผลิตภัณฑ์ คือ เครื่องแกงผัดเผ็ด เครื่องแกงส้ม และเครื่องแกงกะทิ อำเภอสุไหงปาดี กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านจือแร จำนวน สอง ผลิตภัณฑ์ คือ ขนมมันเส้น และขนมบอระเพ็ด กลุ่มเบเกอรี่บ้านตือระ จำนวน หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ คือขนมปังปอน เกิดการบูรณาการการทำงานระหว่างหน่วยงานภาครัฐ และเอกชนประกอบด้วย สำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนราธิวาส สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนราธิวาส สำนักงานพาณิชย์จังหวัดนราธิวาส สำนักงานเกษตรจังหวัดนราธิวาส สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดนราธิวาส และสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนราธิวาส เกิดการขยายช่องทางการจำหน่าย เช่น บริษัทยอดรังนกทองคำ เก้าเก้าเก้า จำกัด เข้าร่วมงานไทเฟกเมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรี เนื่องจากการเข้าร่วมงานดังกล่าว ผู้ผลิต ผู้ประกอบการ จะต้องมีใบรับรองมาตรฐานฮาลาล การร่วมงานของบริษัทยอดรังนกทองคำ เก้าเก้าเก้า จำกัด ส่งผลให้มียอดจำหน่ายประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท นอกจากนี้ได้มีต่างประเทศให้ความสนใจ ติดต่อขอตัวอย่างผลิตภัณฑ์จำนวน สอง ประเทศ คือประเทศฮ่องกง และประเทศจีน จากผลการดำเนินงานที่ได้กล่าวมาแล้ว ส่งผลให้ผู้ผลิตและผู้ประกอบการ OTOP และวิสาหกิจชุมชนในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส ได้รับการยกระดับคุณภาพชีวิต มีผู้บริโภคสนใจที่จะเข้ามาซื้อผลิตภัณฑ์เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง มีช่องทางการจำหน่ายเพิ่มขึ้น เช่น การนำผลิตภัณฑ์ไปจำหน่ายในตลาดต่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศมาเลเซีย แสดงให้เห็นว่าการขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการดังกล่าว เป็นตัวชี้วัดอย่างชัดเจนของจังหวัดนราธิวาส ที่สามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนได้เป็นผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม ตามยุทธศาสตร์กลุ่มจังหวัดวิสัยทัศน์การพัฒนาประเทศ ยุทธศาสตร์ชาติ ด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขัน และนโยบายรัฐบาลในการเพิ่มศักยภาพทางเศรษฐกิจของประเทศอย่างแท้จริง